สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ คลิปนี้เป็นการบ้านในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม สิงหาคม ครูแจกใบงานไปแล้วมาดู เราจะขึ้นบทใหม่ บทที่สองจะเป็นเรื่องจำนวนจริงนะคะ ใบงานแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนตรรกยะ มาดูตัวอย่างกัน ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจงเขียนทศนิยมซ้ำศูนย์ที่กำหนดให้ ให้เขียนโดยที่จะไม่มีตัวซ้ำศูนย์อีก หมายความว่ายังไง มาดูนะคะ โจทย์ก็กำหนดมาให้ ศูนย์จุดสองสามศูนย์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  แล้วก็จุดจุดจุดตรงนี้ หมายถึงซ้ำไปเรื่อยๆ จุดสามจุดตรงนี้นะคะ หมายถึงว่ามี ศูนย์ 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 ยาวไปเรื่อยๆ นับไม่ถ้วน วิธีเขียน ศูนย์ข้างหลังไม่มีความหมาย ตัวอย่างเช่น ซื้อขนม ห้า บาท กับบางทีในใบเสร็จ นักเรียนจะเห็นราคารวม ยอดรวม ห้าจุดศูนย์ศูนย์ บาท แบบนี้ ทั้งสองตัวนี้ความหมายเหมือนกัน ก็คือ ห้า บาท ใช่ไหมคะ ศูนย์หลังจุดทศนิยมจะไม่มีความหมาย เน้นนะคะว่าต้องอยู่หลังจุดทศนิยม ถ้าอยู่หน้าจุดทศนิยมมันต้องมีความหมาย เช่น แบบนี้คือ ห้าสิบ แบบนี้คือ ห้าสิบจุดศูนย์ ศูนย์ ตัวนี้ถึงจะไม่มีความหมาย เห็นทศนิยมไหมคะ คราวนี้มาดู อันนี้เขาบอกว่า ศูนย์จุดสองสามศูนย์ ซ้ำ เขียนแทนด้วย ศูนย์จุดสองสาม แค่นี้เอง มันจะมีความหมายเหมือนกันเลย ตัดศูนย์ออกก็มีความหมายเหมือนกัน เพราะศูนย์พวกนี้อยู่หลังจุดทศนิยม เห็นไหมคะ ข้อที่สองก็เหมือนกัน ศูนย์จุดห้าเจ็ด เขียนแค่นี้ได้เลย ศูนย์พวกนี้ตัดทิ้งได้เลย เพราะอยู่หลังจุดทศนิยม ข้ออื่นๆจะมีความหมายเหมือนกัน ให้นักเรียนลองเขียนเอง ลองมาดูตรงนี้นิดนึง ข้อสิบเอ็ด ศูนย์ตัวนี้ถามว่ามีความหมายไหม มี ตัดไม่ได้ เพราะหลักต่อไปไม่ใช่ศูนย์ มันคือเลขหนึ่ง เห็นไหมคะ ตัวที่จะตัดได้คือสองตัวนี้แค่นั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ว่า ห้าสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง เห็นไหมคะว่าศูนย์ตัวนี้จะตัดไม่ได้ เพราะว่ามีตัวเลขเพิ่มมาข้างหลังมัน คราวนี้มาดูข้อสิบสอง ถามว่าศูนย์ตัวนี้ตัดได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะมีเลขสอง เห็นไหม ศูนย์ตัวนี้ตัดได้ไหม ก็ไม่ได้อีก เพราะมีเลขสาม แต่ศูนย์สองตัวนี้ตัดได้แล้ว เพราะไม่มีเลขอะไรมาตามหลังแล้ว เห็นไหมคะ แสดงว่าจะได้ เก้าสิบจุดศูนย์สองศูนย์สาม แค่นั้นนะคะ คราวนี้ข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็เหมือนกัน ศูนย์ตัวนี้ตัดไม่ได้จะมาตัดได้ตรงนี้ ศูนย์ตัวนี้ก็ตัดไม่ได้จะมาตัดได้ตรงนี้ ศูนย์สองตัวนี้ตัดไม่ได้จะมาตัดได้ตรงนี้ ให้ลองเขียน เขียนเองนะคะ หน้าต่อไป เขาบอกว่าให้นักเรียนลองเขียนเศษส่วนที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ให้อยู่ในรูปทศนิยม เศษส่วนครูเคยบอกแล้วว่าอันนี้ตัวข้างบนเรียกว่าตัวเศษใช่ไหมคะ ส่วนตัวข้างล่างเรียกว่าตัวส่วน วิธีทำเป็นเศษส่วนให้ตั้งหาร โดยตัวเศษเนี่ยเป็นตัวตั้ง และตัวส่วนนี่คือตัวหาร ทำยังไงมาลองดูสักหนึ่งข้อวิธีทำ ขีดเส้นใต้ สองเส้นให้เรียบร้อย อ่ะ ตั้งหารเลยค่ะ ถ้านักเรียนบางคนถนัดหารยาวแบบนี้ก็ได้ จะ จะสะดวกดีนะคะ ตัวตั้งไว้ด้านใน ตัวหารไว้ด้านนอก อย่างนี้ เห็นไหมคะ ห้าอะไรได้เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าลบกันเหลือสอง แบบนี้แบบว่าเหลือเศษใช่ไหมคะ ให้ใส่จุด แล้วเติมศูนย์ ห้าอะไรได้ยี่สิบ ห้าสี่ ยี่สิบ ลบกันเหลือศูนย์ แบบนี้เรียกว่าหารลงตัว ผลลัพธ์อยู่ตรงไหน อยู่ข้างบน ตรงนี้ แสดงว่าเขียนตอบได้เลย ตอบ เศษเจ็ดส่วนห้า เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ แค่นี้เองนะคะ ลองมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยเป็นจำนวนติดลบ ทำยังไงเป็นจำนวนติดลบไม่ยาก เราเอาลบตั้งไว้ก่อนข้างนอก แต่เวลาหาร เราหารเหมือนเดิม ตัวเศษคือตัวตั้งเอาไว้ด้านใน ตัวส่วนคือตัวหารเอาไว้ด้านนอก สองอะไรได้สิบเอ็ด เอาใกล้เคียง สอง ห้า สิบ ลบกันเหลือหนึ่ง เหลือเศษ ถ้าเหลือเศษให้ใส่จุดก่อนแล้วเติมศูนย์ สองอะไรได้สิบ สอง ห้า สิบ ลบกันเหลือศูนย์ แปลว่าหารลงตัว ผลลัพธ์จะอยู่ด้านบนตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมว่าเราติดลบไว้ด้วยข้างหน้าเมื่อกี้ เวลาตอบอย่าลืมเอาลบมาตอบด้วย ตอบตอบ ลบเศษสิบเอ็ดส่วนสองมีค่าเท่ากับลบ ห้าจุดห้า อย่างนี้นะคะ ข้อที่อื่น ข้ออื่นอีกสี่ข้อลองทำดู ข้อที่ห้าอย่าลืมเครื่องหมายลบ อืม คราวนี้มาดู เขาให้นักเรียนเติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง แล้วก็เติมเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง การเขียนทศนิยมซ้ำ ข้อนี้ครูจะยกตัวอย่างเช่น สองจุดหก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  แบบนี้ จะเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ สองจุดหกหก ซ้ำ ตัวไหนซ้ำเราใส่จุดทึบไว้บนตัวเลขนั้นนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้ หมายถึงตัวซ้ำ จุดอยู่บนเลขไหนก็คือเลขตัวนั้นซ้ำ อันนี้จุดอยู่บนเลขหกก็คือหกซ้ำ อันนี้คือซ้ำไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด อ่ะ มีอีกอย่างหนึ่ง สองจุดหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหก ไปเรื่อยๆ แบบนี้ถ้านักเรียนเห็นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันซ้ำสองตัว หนึ่งกับหก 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 แบบนี้ใช่ไหมคะ วิธีเขียนสัญลักษณ์ก็คือ สองจุดหนึ่งหก ตัวไหนซ้ำบ้าง หนึ่งกับหกซ้ำ นักเรียนก็เขียนจุดไป นี่ หนึ่ง หก ซ้ำแบบนี้ อ่านว่า สอง จุดหนึ่งหกหนึ่งหก ซ้ำนะคะ เวลาอ่านให้อ่านตัวซ้ำย้ำอีกรอบหนึ่ง อ่ะ กูเขียนให้ คำอ่านก็คือ สอง จุด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ซ้ำ อย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ครูจะยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่ง สองจุดหนึ่งหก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  จุด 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 ไปเรื่อยๆ แบบนี้ แบบนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวซ้ำมีแค่เลขหก เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเราก็เขียน สองจุดหนึ่งหกหก ซ้ำ ซ้ำแค่หก สังเกตไหมคะ ว่าตรงนี้มีจุดทั้งบนเลขหนึ่งแล้วก็บนเลขหกเลย แต่อันนี้จุดอยู่บนแค่เลขหกอย่างเดียว ตัวนี้จะอ่านว่า สอง จุด หนึ่ง หก หก ซ้ำ ต่างกันนิดเดียว ตรงนี้อันนี้ซ้ำทั้งหนึ่งและหก อันนี้หกซ้ำอย่างเดียว เห็นไหมคะ คราวนี้มีอีกหนึ่งแบบ สองจุดหนึ่งหกสาม หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสาม ไปเรื่อยๆ แบบนี้เรียกว่าซ้ำสามตัว คือ หนึ่งหกสาม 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 เพราะฉะนั้นเวลาเขียนจะมีค่าเท่ากับ สองจุดหนึ่งหกสาม ซ้ำสามตัว ก็ หนึ่งหกสาม ซ้ำแต่ถ้าซ้ำสามตัว เราจะเขียนจุดเฉพาะตัวแรกสุดคือเลขหนึ่ง และตัวท้ายสุดคือเลขสาม ตัวตรงกลางเราไม่ต้องเขียน เราไม่เขียนสามจุดซ้ำแบบนี้นะคะ ถ้าซ้ำตั้งแต่สามตัวขึ้นไปเนี่ย เราจะเขียนแค่ตัวแรกและตัวสุดท้าย ตัวนี้จะอ่านว่า สองจุดหนึ่งหกสาม หนึ่งหกสาม ซ้ำนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูอันนี้อ่านว่าอะไรคะ ข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดสองหกหก ซ้ำ ถูกไหมคะ ศูนย์จุดสองหกหก ซ้ำ อ่านเฉพาะตัวซ้ำ ถูก กาถูกเลยนะคะ ข้อต่อไป ตรงนี้นักเรียนลองอ่านเองก่อน ศูนย์จุดสี่หกสี่หก ซ้ำ ถูกไหมคะ ผิด ให้แก้ไว้ข้างหลังด้วย อ่า เดี๋ยวครูขอเคลียร์หน้าจอตรงนี้นิดนึง ให้นักเรียนแก้ไว้ข้างหลังด้วยว่าสิ่งที่ถูกคืออะไร ตรงนี้ต้องอ่านว่า ศูนย์ จุด สี่ หก แล้วก็ สี่ หก ซ้ำ แบบนี้นะคะ มาดูข้อสาม ข้อสาม ซ้ำกันยังไง สาม สอง สาม สอง สาม สอง แสดงว่าซ้ำสองตัวใช่ไหมคะ อันนี้เวลาเขียนแทนต้องเขียนแทนยังไงคะ เขียนแทนได้ว่า ศูนย์จุดสามสอง สามสอง ซ้ำ แสดงว่าตรงนี้คือผิดนั่นเอง ถ้าข้อไหนผิดให้แก้คำตอบที่ถูกไว้ข้างหลังด้วยนะคะ คราวนี้ข้อต่อไปเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเขียนแทนได้แบบนี้จริงไหมคะ อันนี้แสดงว่ามันเป็นยังไงนักเรียน ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่งสอง ซ้ำ ก็แสดงว่าต้อง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ดูซิว่ามันเหมือนกับที่เขาให้มาไหม ไม่เหมือนแสดงว่าผิด ข้อต่อไปเขาบอกว่าเป็นทศนิยมที่ซ้ำหนึ่งสอง ซ้ำแค่หนึ่งสองเหรอ ดูสิ นี่ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง ใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ก็ผิดอีก ถ้าจะเขียนให้ถูกก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง ซ้ำ ซ้ำสามตัว แต่เราใส่จุดแค่ตัวเลขและตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ คราวนี้มาดูข้อหก หนึ่งจุดเจ็ดแปด เจ็ดแปด ซ้ำ ถูกไหมคะ หนึ่งจุดเจ็ดแปด เจ็ดแปด ซ้ำ ถูกแล้วข้อนี้ ข้อนี้ ศูนย์จุดหกแปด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  แสดงว่าตัวที่ซ้ำมีแค่ตัวเดียวคือเลขแปด เขียนแทนแบบนี้ถูกไหมคะ ผิด ที่ให้ถูกก็คือ ศูนย์จุดหกแปดแปด ซ้ำ ซ้ำแค่แปด ใช่ไหมคะ อันนี้ สี่จุดเจ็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 ด ไปเรื่อยๆ เขียนแทนด้วย สี่จุดเจ็ดเจ็ด ซ้ำ ถูกไหมคะ จริงๆโจทย์ต้องมีจุดสามจุดต่อด้วยแบบนี้นะคะ ถึงจะถูก ให้นักเรียนเติมจุดสามจุดไปข้างหลังตรงนี้นิดนึงนะคะ ถึงจะได้ สี่จุดเจ็ดเจ็ด ซ้ำ แสดงว่าข้อนี้ถูก และข้อเก้า ศูนย์จุดสองหกสาม สองหกสาม อ่ะ แสดงว่านี้เติมจุดให้ครูหน่อย สามจุดแบบนี้นะคะ แสดงว่าซ้ำเป็นชุด ชุดละสามตัวแบบนี้ หกจุดสองหกสาม สองหกสาม ซ้ำ ก็เขียนถูกเห็นไหมคะ ถูกแล้ว เขียนเฉพาะตัวแรกสุดและตัวสุดท้าย ข้อนี้ถูก ต่อไปข้อที่สิบ อ่านว่า หนึ่งจุดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ซ้ำ ถูกไหมคะ ผิด เพราะมันซ้ำแค่อะไรเอง เก้า ตรงนี้ต้องอ่านว่า หนึ่ง จุดหนึ่งเก้า แล้วก็ เก้า ซ้ำ แค่นี้เอง แสดงว่าข้อนี้ผิดนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้มีใบงานสามแผ่นนะคะ สวัสดีค่ะ